สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota นะครับ Fortuner ติดตั้งระบบ PKE นะฮะกุญแจเป็น Push Start นะฮะจากกุญแจไขธรรมดาเป็น Push Start เป็นระบบ PKE ด้วยนะฮะ PKE เป็นแบบไหน สามารถสั่งสตาร์ทเครื่องผ่านรีโมทเดินห่างรถประตูล็อกเอง เดินเข้าใกล้รถคลายล็อกอัตโนมัตินะครับอ่ะผมจะฝากกุญแจกับช่างช่างเดินไปฮะช่างอยู่ฝั่งนี้ฮะอยู่ฝั่งนี้อ่าไว้ช่างเดินออกห่างนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวจะดูว่าประตูล็อกไหมนะครับ เดินออกห่างไปแล้วนะฮะประตูล็อกแล้วนะฮะสั่งสตาร์ทเครื่องครับ เดี๋ยวช่างสั่งสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเคนะฮะแต่ดูฮะรถติดไหมสตาร์ทเครื่องผ่านรีโมทนะฮะรอไม่เกินห้าวินะฮะในขณะที่รถสตาร์ทติดอยู่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับ ประตูเปิดได้ไหมนะฮะประตูเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่ากุญแจยังอยู่ห่างรถนะฮะเดี๋ยวจะให้ช่างเดินเข้ามาฮะช่างเดินเข้ามาครับเดี๋ยวช่างเดินเข้าใกล้รถนะครับเดี๋ยวดูนะฮะว่าประตูเปิดได้ไหมนะครับ เข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวพอระบบ detect ได้หรือตรวจจับได้นะฮะประตูสามารถเปิดได้ครับ กระจกมีไฟเลี้ยวกระพริบแล้วนะฮะแบบนี้ฮะเรียบร้อยฮะโอเคนะฮะสั่งดับเครื่องโอเค เรียบร้อยฮะสั่งสตาร์ทเครื่องผ่านรีโมทเดินห่างรถประตูล็อกแล้วมาดูฟังก์ชันในตัวรถฮะนี่ฮะปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะฮะการสตาร์ททำไงครับช่าง
เหยียบเบรกครับ
เหยียบเบรกครับ กดปุ่มนะฮะนี่ครับสตาร์ทแล้วนะครับ เรียบร้อยฮะอ่าเรียบร้อยนะฮะดับเครื่องครับทำไงฮะ
เหยียบเบรกครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวลองอีกทีนึงฮะปิดประตูครับมาเดินมาฮะเดี๋ยวจะให้ช่างสั่งสตาร์ทเครื่องนะฮะเข้ามาในร่มหน่อยเข้ามาในร่มหน่อยฮะเข้ามาในร่มหน่อยเดี๋ยวมาดูในร่มกันนะฮะตอนนี้รถล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องผ่านรีโมทฮะกดปุ่มไหนฮะ
กดฝาท้ายแช่ไว้ห้าวิครับ
กดฝาท้ายแช่ไว้ห้าวิฮะปล่อยนะครับห้าวินาทีฮะรอฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าครับเครื่องต้องสตาร์ทนะครับนี่ฮะสตาร์ทครับสตาร์ทเดี๋ยวรอดูฮะแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะให้ช่างสั่งดับเครื่องผ่านรีโมทให้ดูฮะได้ยินเสียงรถสตาร์ทอยู่นะฮะอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวลองสั่งดับเครื่องผ่านรีโมทฮะ
ห้าวิเหมือนกันครับ กดแช่ไว้
ห้าวิฮะกดแช่ไว้ห้าวินะฮะกดแช่ที่ปุ่มเปิดฝาท้ายดับแล้วนะครับเนี่ยฮะในขณะที่ดับอยู่รถยังยังล็อกอยู่นะฮะอย่าอย่าเพิ่งเดินเข้ามานะครับ
ดับแล้ว ยังล็อกอยู่
ช่างเขาจับกุญแจเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองดูนะฮะเมื่อรถดับแล้วนี่ฮะรถยังคงล็อกอยู่นะครับตราบใดที่เราเดินเข้าใกล้รถพร้อมกุญแจนะครับรถจะทำการเปิดล็อกให้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ระบบ PKE นะฮะสั่งสตาร์ทเครื่องผ่านรีโมทนะครับ เป็นกุญแจทรง smart key นะฮะสไตล์นี้เลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ